ยินได้ยิน
โอเคมีละ โอเค ไม่ซ้ำละ ไปแพทเริ่มเลย
โอเค แป๊บนึงนะ ขอแป๊บนึงโอเค let's go หลุดแน่เลยทำไมโหลดนานอ่ะ
อาจจะเพราะหลายคนแล้วก็ mod หลายตัวหรือเปล่า
ใช่แน่นะ แปลก
แต่จริงๆมันก็ไม่นาน
ๆมันนานไปเนี่ย
เดี๋ยวขอดูแป๊บ คือแพทใน Thunderstone ได้อัปเดต mod หรือเปล่า
อัปเดตหมดเลย
อัปเดตออแล้วใช่ปะ
อัปเดต all
ใน Thunderstone แพทมีกี่ mod
มี61ได้ยินเปล่า
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ยมันนานไปนะ
แล้วคนอื่นคนเออแล้วคนอื่นยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ อ่ะ
อยู่ก็อยู่ครบนี่หว่า เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เหมือนตอนที่แพทเคยเล่นกับเผาก็ค้างแบบเนี้ย
เคยค้างอย่างนี้ด้วยเหรอ
อืม
แล้วมันมาไหมหมายสุดท้ายมาไหมหรือต้องออก
ไม่มาก็ต้องออกกดออก เมอร์สวัสดีนะเมอร์
แต่ mod
แต่หมดที่ของหนูมันมี 63เลยนะ
ที่ของหนูมันมี 63
เออ
PATIn come on come on ไม่มีสาระเลยมีแต่อะไรไม่เข้าใจ
มัน ในข้อความมัน warning
ฮัลโหล
warning ของแพทนะ
ตาเอ๋
อะไรนะ
รู้
สวัสดีครับ
เฟิร์สสวัสดีอะไรนะตาเทนพูดอีกทีแป๊บนึงนะเฟิร์ส
เฟิร์สได้ลง mod ตามที่พี่ลงไว้ให้ยังไงใน Discord
สรุปว่าเดี๋ยวขอดูใน
เดี๋ยวต้อง
Discord หน่อยนะ ตายแล้วอีกแล้ว อยู่ในไหนอะที่ประกาศไว้
คนอื่นไปไหนกันหมดครับ
พี่เซนปิดไมค์พี่เซนปิดไมค์ดิสเปิดไม่ได้ยิน
อ๋อ อ๋อเออว่ะ สวัสดีครับเฟิร์สลงไอ้นี่ครับไอ้ mod repo ครับ
พี่มันทำไงอะ
ลงตาม อ่ะกดไปที่ mod repo แล้วลงทำตามอะ
mod repo
แวร์
พี่สาว
อ๋อ
แต่เดี๋ยวลาปี้เขาจะไปแล้วไงตอนแรกว่าเดี๋ยวแพทกด แพทต้องกดท่าน งั้นเดี๋ยวตรงนี้ออกก่อนน่าจะค้างแล้ว
ผมควรถอย
ในเกมอะ
พี่แพทสวัสดีครับ
ออกมาจากเขาไหม
แต่เซนก็เป็นหัวห้องไปเลยดิ
ต่อให้เราเป็นหัวห้องต่อให้เราเป็นหัวห้องแต่แพทก็ต้องไปใส่โค้ดที่ให้ไว้ใน Nebula Mod Repo อ่ะเห็นปะ อ่ะแป๊บนึง สวัสดีครับผมแกงส้มสวัสดีครับ
คนดังเมินผม
อ่ะเดี๋ยวมันค้างแล้วล่ะ
แป๊บหนึ่ง
repo อ่ะ mod
mod repo
ต้องทำ mod ไป
ไหนวะ
คนแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่งั้นเดี๋ยวพี่สร้างนะ เดี๋ยวพี่สร้างแล้วทุกคนเข้ามานะ
นะครับ
mod repo นี่ไงเจอละ
อ่ะ ส่วนแพทไป import code ก่อน แพทกับเฟิร์ส import code ก่อน
มันต้องมีกี่ mod อะ
63พี่
อ้าวแล้วกูทำไมมีแค่61คือ
ให้ผมหาไม่เจอวะ
อยู่ในนี้ เฟิร์สอยู่ในแชร์อยู่ในพูดคุยอะ พูดคุย
อยู่ในพูดคุยแล้วก็ mod repo
แล้ว mod repo
เออ ให้ผมทำตามในนี้เลยปะ
ใช่ใช่
ทำตามฮะ
ให้ผมหาหมดมันไม่เจอวะ
อันนี้คือโหลดโปรแกรม Thunderstore ไหมอะ
อ๋อ
ท่าน
มันต้องโหลดเหรอพี่มันเข้าในเว็บไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องโหลดโปรแกรมมาต้องลงโปรแกรมชื่อ Thunderstore ในคอมก่อน
อ๋อโอเคโอเค โอเคได้ได้ได้
งั้นเดี๋ยวไปลงก่อน
โอเค
ผมว่าผมหาอันนี้ไม่เจอ
พอเปิดเว็บขึ้นมามันจะอยู่ด้านขวามันจะเขียนว่า get app อะ ดาวน์โหลด
ครับ
เฟิร์สเพื่อนฉันเดี๋ยวฉันสอนอันนี้ให้เขาคุยกันเขาจะไปเล่นในเกม โอเค
พอกด mod เสร็จแล้วมันจะรอนานนิดนึงนะแพท มันรันหลายตัว
ไม่คือ
ไอ้ Overproof อะไรเนี่ยมันต้องติ๊กด้วยป่ะพี่หรือไม่จำเป็น
ไม่ต้องอะเอาแค่ Thunderstore ตัวเดียวเลย ที่ลองสร้าง อ่า
นอกจากในเกมเราต้องเปิด
ถ้าเกิดแพท จริงๆอ่ะไม่ต้องรอก็ได้เราเข้าเกมเพราะว่าพี่ลง raid ไว้แล้วก็คือใครมาทีหลังก็คือพี่ใส่เพิ่มเข้ามาได้เลย
คำถามคือแพทจะรู้ได้ไงว่า
งั้นเดี๋ยวพี่จะลองเริ่มเกม
ตอนนี้แพทมีอยู่ 61 mod แล้วใช่ไหมแล้วแพทอยากรู้ว่าไออีกสอง
เริ่มเกมนะ
mod มันคืออะไร
เครียดไรกันครับ
เดี๋ยวพี่เชิญแตงตี้เชิญทุกคนก่อน เชิญเผาแพทลองไปทำ mod ก่อนแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเชิญนะ
ไม่ ไม่ไม่ใช่แพทจะถามว่าแพทมีอยู่61 mod แล้วคำถามคือที่คุณแคปภาพมามันไม่ได้ครบทุก mod ไงแพทก็เลยไม่รู้ว่าแพทจะโหลด mod ไหนเพิ่มเข้ามาไง หรือต้องแพทต้องลบแล้วลงใหม่ทั้งหมด
ไม่ไม่ไม่ งั้นแพทกดอย่างนี้แพทกดตรงโปรไฟล์เห็นไหม ตรงหน้าที่มันมีคำว่า import อะใน Thunderstore เห็นปะ เห็นปะ
ไม่เห็น
อย่าแท็กตี้เชิญลัปปี้เข้ามาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์แป๊บหนึ่ง
โอเคพี่
โปรไฟล์
อุ้ย
จะเข้ามาได้ปะ
เป็นอะไรอะพี่สาว ไอแพด น่าจริงจังมาก เสียงไม่ดัง เฮา ไม่ได้ยินเสียง
เสียงมาไหมฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
แป๊บนึงนะ ตอนนี้
ฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ในห้องหมดแล้วเหลืออ่ะเดี๋ยวรอแพทเข้ามา
ดำไปแล้ว
แพทเกมเปิดแล้วบอกนะเดี๋ยวเชิญ
เปิดช้ามา
แพทปิดไมค์ดิดนะถ้าเกมเปิดมาแล้วบอกด้วยนะจะได้เชิญ
ยังมันเปิดช้าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะถ้าหมดมันเยอะอะ
เปิดช้าใช่ใช่